ลองเล่นเกมกับ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี แบตใหญ่กว่าถ่ายภาพสนุกทั้งวัน สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT Fast อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวการเล่นเกมกับ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี นะครับ สมาร์ทโฟน อ่า แบตใหญ่กว่าถ่ายภาพสนุกทั้งวันนะครับ อ่า บอกสเปคกันคร่าวๆกันอีกทีดีกว่าครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแบบโอ้โทษทีกล้องสั่น อ่า หน้าจอแบบ TFT LCD นะครับ ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะครับ อ่า ความละเอียด Full HD Plus ความสว่างสูงสุด แปดร้อยห้าสิบ นิตครับ สู้แสงได้อย่างจัดได้ได้ดีเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวนะ ผม อ่า เดี๋ยว อันนี้เปิดแสงดูดิ เปิดแค่นี้เองอะ่ะ เดี๋ยวเปิดสูตรแล้วมันจะจ้ามากเลยนะ ผมว่าจะนะ จ้าจนแบบ อื้อหือ สว่างมาก คือแค่ไม่ถึงครึ่งอ่ะ ก็ ก็สว่างแล้ว โอเคแล้วนะ ผมว่าใช้งานได้ดีมากกับแสงสู้แสงอ่ะ แล้วก็มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ชิปเซตเป็น Dimensity หกพันยี่สิบ อ่า ให้แรมมาที่ แปด เพิ่มอีก เอ่อ เพิ่มแรมเสมือนได้อีก แปด นะครับ ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ให้กล้องหลัง โอ้ย โทษที ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซล อ่า แล้วก็เลนส์วัดความลึกนะครับ วัดจับความลึกนั่นเอง สอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ อ่า แล้วก็ลำโพงสเตอริโอมีลำโพงคู่นะครับ บนล่าง อ่า ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบห้า วัตต์ รองรับ ห้าจี แน่นอนครับ เพราะลงท้ายด้วย HONOR X เจ็ด บี ห้า จี ลงท้ายตัว ตัว ห้าจี นั่นเองครับ รองรับ Wi-Fi ห้า ครับ มี Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง มี เอ็น เอฟ ซี อ่า มี ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิล เออ โทษที ไม่มี เอ็น เอฟ ซี นะ อ่า พูดผิด อ่า แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ ตัวสแกนเร็วมากอ่ะ เนี่ย เร็วมากอ่ะ แต่นิดเดียวมาละ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง นะครับ น้ำหนัก อ่า แบต หกพัน ก็จริงครับ แต่หนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับ อ่า HONOR X เจ็ด บี ห้า จี เปิดราคา ตอนเปิดราคามีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ตอนนี้หาทางแอปต่างๆ หรือร้านค้าทั่วไปก็น่าจะไม่ถึงแล้วนะ แล้วก็มีให้เลือกสองสีคือสีเงิน ตัวนี้ฮะสีเงิน แต่ผมว่ามันออกทองทองเงินเงินนะ แล้วก็สีเขียวอีกตัวนึงครับ สีเขียวกับสีเงิน โอเค อย่าเสียเวลาผมลอง test เกมให้ดูดีกว่า อาจจะ <laughs> วันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวก เอ่อ เขาเรียกอะไร คือผมต้องย้ายมาเล่นในห้องนอนเลยนะ เพราะว่าข้างนอกเขามีปาร์ตี้กันจัดหนัก <laughs> เสียงดังมาก โอเค แน่นอนครับ ผมต้องเล่นเกมนี้ก่อนเลย Call of Duty นะครับ อื่นเราก็จะมาดูกราฟิก ขอไปดูที่ตั้งค่าก่อน นี่ฮะ กราฟิกความเร็ว กราฟิก ไม่ใช่ นี่ฮะ กราฟิก กราฟิกปรับได้เป็นกลางนะครับ แล้วก็ frame rate ปรับได้กลางเช่นกันนะครับ อ่า โอเค เขาตั้งค่ามาให้ตรงที่ระดับกลางนะครับ เราลองเล่นเกม Call of Duty กันก่อนนะครับ เกมแรก ความลื่นไหลและสีสันจะเป็นยังไง ลองดูเนาะ โอเค รอแป๊บ รอแป๊บ เอาต้องโหลดอีกอะ ไม่ได้โหลดไว้เหรอ โทษทีผมไม่ได้โหลดฉากไว้ อืม มีอะไรที่มันเล่นได้เลยไหมนะ ก็ไม่ได้อีกอะ มันก็ไม่ได้โหลดฉากไว้เนาะ หรือจะได้ เอาลองดูก่อนเนาะ ว่าได้ไหม อ่า นี่ได้ เมื่อกี้เลือกเมื่อกี้ไม่ได้โหลด อันนี้ฉากมีอยู่แล้วเนาะ โอเค เล่นกันเลย เฮ้ย อ๋อ มัน มันเข้ากับเกมเลยเหรอ มันไม่ มันไม่นับก่อนเหรอ <laughs> ไม่สิบเก้าแปดเจ็ดเลยเหรอ มันเข้ามาเลยเหรอ ปกติมันต้องนับก่อนดิ เอ๊ะ อ่ะ ดู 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 ฟ้า ดูฟ้า ดูดิน ดู อ่า ดู ดูกราฟิกเขาก่อนว่า โอเคไหม สวยนะ ภาพสวยอะ ดูภาพเขา เสียงปืนเขา อ่ะ อันนี้ อันนี้อาจจะไม่ต้องเล่นมากนะ ผมว่าแค่ทดสอบให้ดู ไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นเยอะเนาะ เฮ้ย มีไอ้นี่มาแล้ว โหล โล โลวิ่งเร็ว โล โลชนดะ โลชนดะ <laughs> ไม่มีใครเลย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย โดนยิงต่างหาก แทนที่จะนี่นะ อ้าว เพื่อนเราจัดการให้หมดละ อุ้ย อุ้ย เปลี่ยน อื้อหือ รู้สึกว่าปืนอันนี้ที่เอามาใช้นี่มัน มันจะแม็ก มันจะสั้นนะ มันจะหมดเร็ว โอ้โห เสียงแบบกระหึ่มมากอ่ะ เอาโล่ใช้พร้อมใช้ไงแล้วโล่ เอาสิครับ อ่า หนีไปไหนล่ะครับ อุ้ย หนีไปไหนล่ะครับ <laughs> เฮ้ย สนุกตรงนี้แหละ เฮ้ย เอ๊ะ หนีจังเลยอ่ะ เออ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย โล่พร้อมใช้อีกแล้ว โล่พร้อมใช้อีกแล้ว <laughs> มันสนุกตรงนี้แหละ มันสนุกตรงนี้แหละ โอ้ ดันมาดักตรงนี้ เฮ้ย เอา ยิงข้างหลังอ่ะ แข่งจริงมาข้างหน้าเดี๋ยวจะได้โดนโล่ <laughs> โล่มนุษย์เนี่ย โล่วิ่งแล้ว โอเค ไปไหนหมดเนาะ ปืนมันแม็กมันน้อยแล้วก็นี่ด้วยผมว่า อันนี้อาจจะเล่นให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าเล่นจริงจังมาก อุ้ยโล่พร้อมใช้แล้ว พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งาน มาสิ มาสิครับ มาสิครับ โอ้ย โดนข้างหลังอีกแล้วครับ <laughs> หันหลังให้เขาเอง ช่วยไม่ได้ โอ้โห วิ่ง เออ วิ่งแนวเลย <laughs> เออ อ่า เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อ๋อ ตาย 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 เราอะตาย <laughs> ไม่ใช่เขานะ ปืนนี้ผมเพิ่งเก็บมาได้ด้วย แล้วมันจะอะไรนะ เขาเรียกว่า มันยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่อ่ะ เรื่องควบคุม ผมว่าปืนมันสั้นไป ปืนสั้นไปแล้วควบคุมยาก เอาโล่พร้อมอีกแล้ว โล่พร้อม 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 อ้าว โล่พร้อมแต่คนตายหมดแล้ว โล่พร้อม เอามานู่นนู่นนู่นเพื่อนเพื่อน อ้าว จบแล้วครับ <laughs> ชนะ สี่สิบสิบสี่ โอ้โห ใครเนี่ย เพื่อนเราได้นะครับ เพื่อนเรา โอเค เป็นไงบ้างครับ กับเกม Call of Duty นะครับ เป็นเกมที่กราฟิกสวยนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าชิปตัวไหนหรือว่ามือถือรุ่นไหนไม่รองรับหรือว่ารองรับได้น้อย มันก็จะไม่สวยเท่านี้ อืม มันจะไม่คล่องเท่านี้ อ่า แล้วแบต หกพัน ผมว่าเล่นได้ทั้งวันน่ะ โอเค ออกไปเล่นเกมอื่นต่อ อ่า ลืมบอก เขามี Game Pass ด้วยนะ นี่ฮะ ไม่ Game Manager ไม่ใช่ Game Pass Game Manager อ่า ก็จะมีให้เลือกเวลาเล่นเกมนะ มีเพิ่มความสว่าง มีการล้างข้อมูล มีการ เอ่อ ห้ามรบกวนนะ เวลาเล่นเกมก็ห้ามรบกวน แล้วมีภาพหน้าจอ จับภาพหน้าจอ การบันทึกหน้าจออะไรเงี้ยนะ เออ Game Manager เป็นโหมดของเขาโดยเฉพาะนะครับ สำหรับ Honor ตัวนี้ ผมขอออกก่อน ปัดท้องที่ อ่า โอเค หน้าจอสว่างมาก อาจจะเห็นภาพแปลกๆหน่อย เพราะว่าผมใช้ท่ายากในการเล่น มันไม่ใช่ห้องที่เอาไว้เล่นเกมเท่าไหร่นะ มันเพราะว่าที่จริงต้องเล่นอีกห้องหนึ่ง โอ้โห เสียงดังอะ ดังดีมากเลยอะ โฆษณาอีก <laughs> อีกเกมนึงเป็นเกมฟุตบอลนะ ผมว่าหลายๆคนก็เล่นนะเกมฟุตบอล
นี่จะเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมที่ทุกคนรอคอย หวังว่าทั้งสองทีมจะระเบิดความสุดยอดในวันนี้ครับ
โอ้โหพากย์ไทยซะด้วย เกมนี้พากย์ไทยซะด้วย
จะเริ่มแล้วครับ
เคลียร์ครับ
จ่ายสั้น
เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ
จ่ายสั้น
อือหือ จ่ายสั้น จ้างสั้นหรือจ่ายสั้น โอ้ย
จ่ายสั้นๆ
โอ้ย
จ่ายสั้น
ไอ้สั้นไป โอ้โห
ป้องกันได้ดีครับ
โอ้ย บอกไว้ก่อนว่าเล่นผ่านกล้องมันจะเล่นยากกว่าปกตินิดนึงนะ ก็ไม่นิดอะ เยอะเลยล่ะ
จังหวะนี้ทำได้ดี
เนี่ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันไส้
แนวรับทำได้ดีทีเดียว
เออ แนวรับ โอ้ย จ่ายทีเดียวทะลุ อุ้ย แน่
มีช่องแล้วจังหวะนี้จ่ายทะลุครับ
คนเปลี่ยนอยู่แถวเนี้ย โอ้ เตะไปไหนพี่ออก
ตั้งเตะจากประตูครับ
เนี่ย ไม่ใช่ เขาจะหาว่าผม เนี่ย นึกว่าออกจากเกมมั้ง แต่ไม่ใช่ ผมจะเตะโด่ง
จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับ
อือหือ
จ่ายสั้น
เอาละครับ
จ่ายสั้น
เอาละครับ หลุด หลุดไหม หลุด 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 หลุดครับ หลุดเดียวโอ้ย
โอ้
เตะช้าไปหน่อย
จังหวะนี้ทำได้ดี
อื้อหือ
จ่ายสั้น
สั้นเกินครับ <laughs>
จ่ายสั้นๆแนวรับทำได้ดีทีเดียว
เนี่ยปั๊มบอลครับ เอาสิครับ มาแล้วครับ
และโอกาสจบ
เข้าครับ
เข้าแล้วครับเป็นประตูจนได้
เป็นประตูจนได้
ยิงได้สุดยอดและก็เป็นประตูที่สุดยอดครับ
พูดซะเกินไป
เคลียร์ลูก จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
แต่อยู่ใกล้ๆนะครับ อ้าว จ่ายกลับทำไมล่ะครับ
แทงทะลุ
มาแล้วครับมาครับ
จังหวะนี้ทำได้ดี
ทำได้ดีครับ
จ่ายสั้นๆ
สปีดครับ คุณยายสปีดเร็วกว่านรก โอ้ยเป็นไงล่ะครับ
แล้วครับ ลูกนี้จบได้สุดยอดจริงๆ
จบได้สวยไหมครับ <laughs> ทีมชาติไทยแต่ชื่อผมไม่ค่อยคุ้นเลยทีมชาติไทยเนี่ย
จบได้สมบูรณ์แบบเขายิงแบบนี้ได้บ่อยๆอยู่แล้วครับ
อ่า อือหือพูดซะเวอร์ อ่ะ ลุยต่อ
เคลียร์ลูกอีกครั้งจังหวะนี้ทำได้ดี
เสียงก็หึมมาก อ้าวแล้วเตะออกทำไมล่ะเรา
ลูกออกครับ
เสียงก็หึมมาก
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จังหวะนี้ทำได้ดี
อ้าว แหมกะชิ่งซะหน่อย
จังหวะนี้ทำได้ดี
อย่าล้นครับ อย่าล้น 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 เราอะอย่าล้น เราอะอย่าล้น
จ่ายสั้นๆ
เออ เราอะอย่าล้น เราอะ
จังหวะนี้ทำได้ดี
มาหน้าโกแล้วอย่าล้นสิ
โอกาสจบ
โอ้ยเตะจนได้อะ
ออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
ให้มันเตะจนได้ โอ้ อ้าวหมดเวลาครึ่งแรก
เป็นครึ่งแรกที่สนุกมากครับทั้งสองทีมเล่นได้อย่างดุดัน
นะครับ ไม่เก่ง โอเค ลุยต่อครับ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ
อือหือ พลาดไทยซะด้วย
จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้นๆ
แย่ เราสิ เอา
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ไม่ใช่เล่นวอลเล่นะโตไปโตมา กองหลังทำงานกองหลัง
จ่ายสั้น
เนี่ยวืดอีก วืด วืดหลอก
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
เอาละครับดักได้แล้วครับ เนี่ย เขาก็ดักได้งั้นแหละ เอ๊ะ โกปล่อย
จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับเป็นลูกเตะ
แท งทะลุอะไรนะตัวฝ่ายเรา คนภาคอะนะ
เซฟได้ไม่พลาด
เอ้ยโอ้ยตรงตัว เกือบ ไปครับ หลุดครับ
มีช่องแล้วจังหวะนี้จ่ายทะลุครับ เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วครับเฮ้
ประตูที่สมบูรณ์แบบครับ
ย
ประตูนี้ทำให้ทั้งทีมคึกคักกว่าเดิมครับ
อ่ะ อือหือ คือขังมาก
เคียร์ลูก จังหวะนี้ทำได้ดี
เสียงตบมือเสียงกระหึ่มอ่ะ
จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จ่ายสั้นๆ
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย
จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกต้องเป็นใบเหลืองเท่านั้นครับ
โดนเหลืองแล้วครับ เป็นไงล่ะครับโอ้โห ขาแทบหัก สไลด์โอ้โห ขาแทบหัก
เป็นฟรีคิกครับ
เอ่อ ส่งครับส่ง
ยกยาวได้สวย
โอ้โห
เซฟได้สุดยอดครับ จ่ายสั้นๆ
เอาละเอาละ อืม
จ่ายสั้นๆ
อืมเอาล้มเอง ปั๊มบอลแล้วล้มเอง เรายังไม่แข็งแกร่งพอใช่ไหม
มีช่องแล้วจังหวะนี้จ่ายทะลุครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ่ายสั้น
เฮ้ยช่วยกันดิช่วยกันดิ
จังหวะนี้ทำได้ดี
รอดมาได้แล้วครับ อืมข้ามฟาก
จ่ายสั้นๆ
บอลสวยทะลุไม่ทะลุ
จ่ายสั้นๆ
เอา
ตัดบอลกลับมาได้
เอาละครับทะลุแล้วครับ
จังหวะนี้ทำได้ดี
โอ้ยโอ้ยกล่าวส่งให้ตัวกลางซะหน่อย ไม่เป็นไปตามที่คิดเลย ดันดักไม่ได้ เอาละ ช่วยหน่อยพวก ตัดบอลได้ดี
จ่ายสั้นๆ
หมดเวลาครับเย้ ชนะไปครับทีมชาติไทย
รางวัลสำหรับแชมป์ไม่ได้มีแค่ถ้วยเท่านั้นแต่รวมถึงความสุขของแฟนบอลด้วยครับเป็นแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีจริงๆ
โอ้โห ความสูงแฟนบอลสามศูนย์ครับโอ้โห เอ่อพอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับการทดลองเกมการการทดลองการเล่นเกมครับกับ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี นะครับสมาร์ทโฟน ตัวนี้นะครับสวยงามครับและก็สเปคโอเคเลยครับใช้ได้ใน rate ราคานี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ HONOR X เจ็ด บี ห้า จี นะครับหาซื้อได้แล้วนะครับ ทั้งตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ แอป ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็จะมารีวิวเรื่องการถ่ายภาพนะครับให้ดูการถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายวิดีโอคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ